สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับหลิวเช่นเคยนะคะ นอนนอกบ้านนะคะหนึ่งวันค่ะทุกคน มานอนข้างนอกแต่ก็ เออบรรยากาศโอเค แต่ก็เอาพัดลมออกมาข้างนอกเลยนะทุกคน
Vlog Liu
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับหลิวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหลิวก็จะมานอนนอกบ้านนะคะหนึ่งวันค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะชวนน้องมานอนด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็ นี่เราก็จะมานอนตรงนี้กัน มานั่งเล่นข้างนอกกันก่อนนะคะ ก็ เราจะเป็นยังไงนะคะบรรยากาศเวลามานอนข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกัน
One hour later.
ทุกคนตอนนี้นะคะหลิวก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะเตรียมตัวไปเอาที่นอนนะคะไปไว้ข้างนอกกันนะทุกคน ไปกัน โอเคค่ะ ทุกคนเราก็จะอ่ามาเอาผ้าห่มนะคะ ลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนเพื่อจะเตรียมตัวไปจัดที่นอนกันนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะหลิวก็จัดที่นอนไปเรียบร้อยก็อยู่ข้างนอกนะคะก็นี้ค่ะแล้วก็มานั่งอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวแม่จะรู้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่นอนนะคะ ก็ถ้าจะเป็นยังไงก็ รอติดตามนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ นะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นที่นอนที่เราจะนอนตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคน ก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เราก็จะมานอนกันตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือครั้งแรกนะคะ ที่เราจะมานอนนอกบ้านนะคะ ก็คือบางทีก็นี่ก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะ ว่าแม่จะมาเห็นหรือเปล่านะทุกคนแอบนอนข้างนอกนะคะทุกคนแอบนอนข้างนอกนะคะ แอบนอนข้างนอกนะคะ ก็ปกติคือเวลาจะนอนก็คือจะนอนแบบว่าห้องห้องแอร์เย็นๆนะคะอันนี้ก็คือแบบมานอนข้างนอกแต่ก็ เออบรรยากาศโอเค แต่ก็เอาพัดลมออกมาข้างนอกเลยนะทุกคนนี่ก็คือแบบ บรรยากาศข้างนอกนะ มืดมากคือต้องใช้ไฟฉายนะทุกคน ก็ทุกคนนะคะบางทีก็แบบนี่มานอนข้างนอกก็แบบมีแอบระแวงนิดนึงนะคะ ทุกคนด้วยความที่มานอนข้างนอกบ้านนะคะ เฮ้ยอันนี้คือแอบระแวงจริงบางทีก็กลัวเหมือนกันนะมานอนนอกบ้านนะคะ ก็มีแบบว่าเริ่มง่วงเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็ดึกมากแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะทุกคนก็แบบจะดึกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราแบบเจอกันอีกทีตอนเช้านะคะทุกคนเจอกันตอนเช้า
The next morning.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนก็เมื่อคืนที่หลังจากนอนนอกบ้านนะคะ คือคือแบบเหมือนจะง่วงแล้วใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่แบบกลางคืนเนาะเราก็แบบเป็นคนที่ระแวงคือบางทีหลิวหลิวก็จะแบบระแวงเสียงตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยไม่ได้ได้นอน นอกบ้านจนถึงเช้าเลยนะคะ ก็ถือว่าทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะทุกคนคือหลิวเป็นคนที่แบบขี้ระแวงนะคะ ก็เลยแบบกลัวตอนกลางคืนมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลัวนะคะก็เลยขึ้นมานอนข้างบนนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนอนนอกบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะหลิวก็ต้องขอลาตัวไปก่อน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย คนขี้กลัวทุกคนดิทำไม่สำเร็จอะคนขี้กลัวทุกคน ดิ ทำไม่สำเร็จอะ คนขี้กลัวทุกคนดิทำไม่สำเร็จอะ